สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับตัวนี้ Nissan Leaf นะครับตรงรุ่นนะฮะ ใช้กล้องรอบคัน เดิมได้เลยนะฮะกดที่พวงมาลัยนะครับ นะฮะ กล้องหลังโชว์สมบูรณ์นะครับ พวงมาลัยใช้งานได้นะฮะเรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้สเปคแรม8นะครับ128นะครับ แรม8 128นะครับใส่ซิมการ์ดได้นะฮะ 4G นะครับ มี CarPlay Android Auto ในตัวนะครับตัวนี้ นะฮะ YouTube Google Map มีครบนะครับสเปครวดเร็วนะครับจอ QLED นะฮะ ครบถ้วนเลยนะครับ สวยงามนะฮะตรงรุ่นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นซิงเกิลของปีนี้ค่ะ
GPS ได้นะครับรวดเร็วนะฮะ Google Map นะครับ ภาษาไทยสมบูรณ์นะฮะตัวนี้ เรียบร้อยเลยนะครับ Nissan Leaf นะครับตัวนี้นะครับจากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ